สลายไขมันดื้อด้วย Coolsculpting วันนี้หมอเจี๊ยบจะมาเจาะลึกทุกรายละเอียดให้ดูกันค่ะ ไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ หมอเจี๊ยบ The Clover Clinic นะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาคุยให้ฟังเรื่องของ Coolsculpting เนาะซึ่งเป็นเครื่องที่ตอนนี้มีคนสอบถามมาเยอะมากเลย เพราะว่าแบบหลังโควิดใช่ไหมคะ โควิดแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างแรกคือน้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นก็เป็นยังไงคะ ไขมันสะสมเนาะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของการลดไขมันด้วยความเย็นนะคะ เพราะหลายๆคนโควิดมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะอย่างของหมอเงี้ย ประสบการณ์ตัวเองเลยแล้วกัน อันนี้เป็นชีวิตหมอเจี๊ยบเลยนะคะ ก็คือว่าขึ้นมากที่สุดในชีวิต อันนี้คือแบบว่าขอซาวเลยนะคะ มากที่สุดในชีวิตเลย คือแบบหลังคลอดมานี่คือปกติก็จะลงได้ดีนะคะ อันนี้ก็เอ่อคนเล็กนี่ลูกคนเล็กประมาณขวบกว่าแล้วเนาะ ก็แบบลงไม่ลงสักทีเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วพอไปชั่งน้ำหนักก็ช็อกไปเลยนะคะ เพราะว่ามันแบบมากที่สุดในชีวิตที่เคยขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงดีนะคะ โอเค อย่างแรกเลยเนาะ ก็มีการ diet control ใช่ไหมคะ ก็ลดอาหงอาหาร โอเค ก็ตอนนี้ก็ลงมาได้ประมาณแบบสามกิโลแล้ว แต่ทำไมคะ หลายที่ไม่ไปไหนค่ะ ไขมันของหมอนะคะ ที่แรกที่สะสมเยอะๆเลยนะคะ หลายๆคนเป็น ผู้หญิงหลายๆคนจะเป็นมากๆ คือสะโพก ใต้ก้นนะคะ แล้วก็ใส่กางเกงยีนแล้วทำไมคะ ปลิ้นค่ะ มันเป็นเนื้อผุดออกขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือเราก็จะใช้ Coolsculpting เนี่ยกำจัดมันนะคะ ทำให้แบบรู้สึกว่ารูปร่างเรามีเชฟที่ดีขึ้นนะคะ Coolsculpting คืออะไรเนาะ ก็เป็นการกำจัดไขมันด้วยความเย็นนะคะ ทีนี้ตามท้องตลาดนี่ก็จะมีแบบหลายยี่ห้อมากๆเลยเนาะ ก็หลายๆคนก็จะแบบมีแบบ Coolsculpting มีนู่นมีนี่ ทุกตัวก็คือเป็นการกำจัดไขมันด้วยความเย็น แต่ทำไม Coolsculpting ถึงเป็นเครื่องที่ฮิตที่สุด และก็พรีเมียมที่สุดนะคะ อันดับแรกเลยคือว่าเขาเป็นเครื่องที่แบบวิจัยมาเครื่องแรกอะค่ะ ก็คือเป็น pioneer ด้านนี้โดยตรงนะคะ วิจัยโดย Harvard University ของประเทศอเมริกาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มี study มี paper ทั่วโลกมากมายนะคะ อันนี้ก็เลยยืนยันเรื่องของผลลัพธ์แล้วก็ความปลอดภัยนะคะ อันที่สองนะคะก็คือว่า Coolsculpting เนี่ยมีระบบนะคะที่ช่วยเรื่องของความปลอดภัยในการทำได้ดีนะคะ มากกว่าเครื่องอื่นๆตามท้องตลาดนะคะ อันแรกคือ Cool Control นะคะ คือว่าทำให้ความเย็นเนี่ยนะคะ มันส่งผ่านความเย็นได้สม่ำเสมอนะคะ ก็ทำให้เกิดการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันที่สองเลยก็คือ freeze detect นะคะ ก็คือว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดเย็นเกินไปขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นล่ะนะคะ ก็คือว่าผิวของเราก็อาจจะเกิดการ burn ได้เหมือนกันนะคะ burn จากความเย็นเนาะ เวลาที่ผิวเราไหม้เนี่ยมันไหม้ได้ทั้งความเย็นและก็ความร้อนนะคะ ก็คือเป็น freeze detect นั่นเอง คือถ้ามันเย็นเกินไปมันจะตัดปั๊บทันทีเลยนะคะ ก็คือว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบมันจะทำให้เกิด side effect นะคะ อันดับที่สามเลยก็คือว่ามันลดไขมันได้เยอะนะคะ ได้ถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีเนี่ยน่าเชื่อถือนะคะ เป็นตัวที่เป็นต้นแบบเลยโดยตรงนะคะ แล้วก็ ใช้กันมากนะคะ เป็นติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะสำหรับการลดไขมันด้วยความเย็นค่ะ โอเค ทีนี้ตามหมอเจี๊ยบมาเลยดีกว่า เพราะว่าหมอเจี๊ยบจะเป็นวันนี้จะทำไมคะ จะเจาะลึกให้ดูถึงทุกรายละเอียดเลย เพราะว่าหมอจะเป็นคนทำเองค่ะนะคะ ก็จะไม่มีนางแบบคนไหนนะคะ เพราะเราอยากจะพลีชีพนะคะ เราอยากจะทำเองค่ะ เพราะว่าเราอยากจะผอมค่ะ โอเคค่ะ ตามมาเลยค่ะ ก็หลายๆคนก็อยากจะรู้เฮ้ยทำไมความเย็นมันถึงทำให้เราไขมันลดล่ะอ่าก็คือความเย็นเนี่ยมันจะทำให้เซลล์ไขมันนะคะ มันเกิดการตายนะคะ แล้วพอเซลล์ไขมันข้างในตายเนี่ย เซลล์ของร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเข้ามานะคะ จับเซลล์ไขมันที่ตายไปแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็กำจัดออกไปนะคะ ทางของเสียต่างๆของร่างกายของเรา และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเซลล์ไขมันตายแต่ไม่เอฟเฟกต์ต่อผิวบนนะคะ คือผิวบริเวณหน้าท้องหรือว่าขาหรืออะไรต่างๆ ไม่ไม่ตายไปด้วยนะคะ คือเซลล์ผิวก็ยังอยู่ตามปกตินะคะ ก็สำหรับ Coolsculpting นะคะ หลายๆคนก็จะสงสัยว่ามันทำตรงไหนได้บ้างนะคะสำหรับเครื่องลดไขมันด้วยความเย็นเนี่ย ก็อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือไขมันใต้คางหมอจะไล่ตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างเลยเนาะ ไขมันใต้คางนะคะ ก็คือแบบเหนียงนั่นเองนะคะ รวมไปถึงบริเวณหลายๆบริเวณที่หลายๆคนไม่รู้มันทำแบบนี้ได้ด้วย อย่างเช่น นมน้อย นมน้อยก็คือเวลาที่แบบผู้หญิงแบบพับแขน พับจักแร้เข้ามานะคะ แล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นก้อนอยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วเวลาใส่เดรสนะคะ แทนที่จะแบบเหมือนเรียบๆเนียนๆใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นก้อนกระจุกอยู่ตรงนี้ค่ะ ถัดมาคือแบบบริเวณแบบใส่เสื้อในแล้วมันปลิ้นนะคะ อันนี้คือทำได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็แบบใช้แบบ session เดียวก็แบบลดลงไปตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย คือมันเห็นชัดมากนะคะ ถัดมาอีกนะคะ หลายๆคนแขน แล้วแขนมันก็จะแบบมีความแบบย้วยย้วยล่ำๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็ช่วยเหมือนกัน แล้วก็รวมไปถึงตรงนี้ด้วย บางคนเป็นเนื้อก้อนตรงนี้ค่ะ นูนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสามารถที่จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ ถัดลงมาก็แน่นอนหน้าท้อง ท้องบน ท้องล่างเอวนะคะ แล้วก็ลงมาอีกที่นึงที่แบบ อย่างของหมอนี่ก็จะมีปัญหาเหมือนกัน คือมัน เอ่อผอมหรือจะอ้วนยังไงไม่ค่อยลงนะคะ คือแบบตรงแบบที่เราใส่กางเกงยีนนะคะ แล้วมันก็จะแบบเป็นเนื้ออยู่ตรงบริเวณแอเรียเนี้ยนะคะ มันก็จะลงยากมากนะคะ ก็คือแบบอันนี้ก็ก็จะช่วยทำให้มันแบบลงได้ดีขึ้นนะคะ ถัดมาก็อาสะโพกใช่ไหมคะ ต้นขาเนาะ ขาในขานอก เอาง่ายๆคือแบบได้ทั้งตัวนะคะ แล้วก็เลยลงมาอีกนะคะ ที่ที่แบบเหมือนคนคิดไม่ถึงมันจะช่วยอย่างเงี้ย ก็คือเหนือเข่า เนื้อปลิ้นออกมา เหมือนแบบเป็นอ้วนๆ ปิ้นๆ เป็นเนื้อๆอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ บริเวณแบบขาเข่าด้านในอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้มันแบบรูปร่างของขาเราสวยขึ้นด้วยนะคะ ก็คือแบบเรียกได้ว่าแบบครบทุกฟังก์ชัน แต่ นะคะ แต่บางที่นะคะอาจจะมีแค่บางหัว นะคะ แต่ว่า The Clover ไม่ค่ะ เพราะว่าเรามีทุกหัว นะคะ ที่จะตอบสนองต่อความต้องการของคนไข้นะคะ ก็คือเราก็จะมีทั้งหมด สี่ หัวด้วยกัน ซึ่งบางที่ก็จะมีบางคลินิกก็จะมีแค่ Advantage นะคะ คือมีแต่หัว Standard แต่ของคลินิกเรานี่คือครบนะคะ คือเรียกได้ว่า คือถ้าคนไข้เข้ามาแล้วมีปัญหาทั้งตัว เราก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดทั้งตัวโดยที่คนไข้ไม่ต้องกังวลว่าเหมือนบางบริเวณทำได้บางบริเวณทำไม่ได้เนาะ ก็จะสามารถที่จะ ดีไซน์รูปร่างได้อย่างสวยงามมากขึ้นนะคะ รูปร่างหน้าตาของโพร ก็จะประมาณนี้ นะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นหัวของตัวเครื่องคูนะคะเอ่อหนึ่งเครื่องมีหนึ่งหัวนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มันมันจะเป็นแบบเหมือนดูดเข้าไปเนื้อมันจะดูดเนื้อเข้าไปนะคะ เราจะต้องทำตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเจาะลึกให้ดูเลยนะคะว่าเราจะต้องทำตรงไหนบ้างนะคะ แล้วเขาจะดีไซน์ยังไง โอเคค่ะ ตามมาเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็แบบเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติการทำคูเนี่ยต้องรออย่างน้อยๆเลยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ถึงจะเห็นผลชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะเราไม่สามารถที่จะทำทันทีและเห็นผลทันทีได้ เพราะว่าต้องอาศัยร่างกายเราที่จะกำจัดเซลล์ไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ระยะเวลา อีกเรื่องนึงก็คือว่าทำ Coolsculpting เนี่ยน้ำหนักจะลดไหมคะ จะลดกี่กิโลในหนึ่งเดือนคะอ่าบางคนจะถามมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่าเซลล์ไขมันเนี่ยจริงๆมันเบามากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือน้ำหนักเนี่ยมันไม่อาจจะไม่ได้ลงจากการทำ Coolsculpting นะคะ แต่เราต้องชั่งน้ำหนักนะคะ เพื่อที่ว่าเหมือนหลายคนก็จะมี dynamic ของตัวเองเนาะ อย่างเช่นช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ มีปาร์ตี้เยอะน้ำหนักเริ่มขึ้น อ่า ทีนี้การทำไมทำ Cool แล้วถึงเห็นผลน้อยกว่าครั้งที่แล้ว บางคนอาจจะบอกงี้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนครั้งนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ ก็คือเรากินเยอะขึ้นนะคะ กินเยอะขึ้นน้ำหนักขึ้น ก็เลยเห็นผลน้อยลง หรือบางคนแบบโอ๊ย Cool รอบนี้แบบดีมากเลย เห็นผลชัดกว่าครั้งที่แล้วอีกอะไรเงี้ย แต่น้ำหนักตัวเองลงไปแบบ ห้าโลอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้ของหมอเจี๊ยบเนี่ยก็คือจะกำจัดไขมันดื้อ ดื้อก็หมายความว่าต่อให้ฉันจะอ้วนหรือว่าฉันจะผอมเนี่ย ฉันก็จะมีไอ้ก้อนนี้นะคะ จะเป็นยังไงก็ตามมาดูกันต่อไปนะคะ ค่ะ สรุปขั้นตอนการทำ Coolsculpting ก็เป็นดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้อง consult ก่อนนะคะ เราต้องปรึกษา Coolsculpting Expert ของเราก่อนนะคะ ว่าจะทำส่วนไหนดี ทำตรงไหนดี ต้องใช้กี่จุด ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ รวมไปถึงบริเวณไหนที่ควรทำ บริเวณไหนที่อย่าเพิ่งทำ ไขมันแบบนี้ อ่า ไขมันแบบนี้เนี่ยเป็นไขมันที่เราทำได้ หรือว่าทำไม่ได้ มันมีไขมันแบบทำไม่ได้ด้วยนะคะ รู้ไหมคะ ก็คือเป็น visceral fat คือเป็นไขมันที่อยู่ในช่องท้องนั่นเองนะคะ พวกนี้ไม่สามารถที่จะทำคูแล้วลดได้ expert ของเราก็จะสามารถที่จะแยกชั้นไขมันต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วก็สามารถทำให้เรารูปร่างดีขึ้นได้นะคะ อันดับที่สอง เมื่อเราตกลงจะทำแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือว่าเราก็ต้องมาทำไมคะ มา record นะคะนะคะ อย่างเช่นโรคประจำตัวน้ำหนักส่วนสูงอะไรต่างๆนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการถ่ายรูปสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ่ายรูป before ถ่ายรูป after หลังจากที่ทำเสร็จนะคะ แล้วก็ถ่ายรูป follow up นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เห็นทันทีหลังทำ Cool แน่นอนนะคะ มันก็จะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ หรืออย่างน้อยๆก็ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือทุกคนก็จะต้องมีการถ่ายรูปเพื่อ record ไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูผลว่าเป็นยังไงนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะถึงเวลาและเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยนะคะ ต้องมาเป็นชุดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเหมาะกับการทำ Cool ของเรานะคะ แล้วก็ Sculpting Expert ของเรานะคะ ก็จะมาทำไมคะมาช่วยจัดการท่าทางให้เรานะคะ ระหว่างทำนะคะ ก็จะใช้เวลาต่อหนึ่งหัว หนึ่งจุดหนึ่ง หนีบแบบนี้นะคะ ประมาณ สามสิบห้า นาทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น สมมติไลโปนะคะ หรือว่าเป็นเนี่ยค่ะ ก็จะใช้เวลานานขึ้นนะคะ ทีนี้ระยะระยะเวลาว่าระหว่างทำเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำกิจกรรมอื่นไปได้ด้วยเลยนะคะ นั่งดูมือถืออะไรไปได้ด้วยเลย แล้วทำใน visit หนึ่งทำได้หลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ คนไข้ส่วนมากมาทำแบบ เขาเรียกว่ามันอยู่คลินิกประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะมาทำทีเดียวไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วพอหลังทำเสร็จนะคะ จะทำยังไง แน่นอนสำคัญที่สุดนะคะ หลังจากทำ Coolsculpting ก็คือว่าต้องมีการ massage นะคะ เพื่อให้เกิดความเย็นกระจายไปทั่วนะคะ แล้วก็ป้องกันการที่จะเกิด complication ต่างๆนะคะ ซึ่งน้อง Coolsculpting เนี่ยคือมีการ training ที่เข้มแข็งมากนะคะ ก็คือเขาจะมีการ training เรื่องของการ massage เป็นอย่างดีนะคะ เป็นเทคนิคของ Coolsculpting โดยตรงเนาะ มันก็จะทำให้ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาดี แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของ complication นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือหลังทำนะคะ จะต้องมันจะมีความระบมอะค่ะนะคะ เกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะ ในประมาณช่วงหนึ่งอาทิตย์แรกนะคะ หรือบางคนประมาณสองอาทิตย์นะคะ ก็ไม่ได้ระบมมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีความระบมหรือว่ามีความบวม ซึ่งก็จะพบได้บ้างนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะกินยาช่วยนะคะ หรือว่าจะใช้การประคบนะคะ ช่วยเพื่อลดความระบมได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าความระบมเนี่ยนะคะ เมื่อเทียบกับการดูดไขมัน ถ้าเทียบแล้วอัตราส่วนคือน้อยมาก การดูดไขมันหรือพวกอะไรต่างๆ พวกนั้นเนี่ยมันทรมานกว่ามากนะคะ แล้วก็จะมี downtime ที่ค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวนี้ก็คือมันก็ไม่มี downtime อ่ะ คือคุณทำเสร็จแล้วคุณก็ออกไปใช้ชีวิตปกติได้นะคะ แล้วก็ว่าหรือว่าบางคนแบบแอบแอบสามีมาทำก็ไม่มีใครรู้อย่างนี้นะคะ ก็แบบอยู่ดีๆก็ผอมน่ะอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็จะแบบอยู่ดีก็เออเธอรูปร่างดีขึ้นเนอะอะไรเงี้ย ก็อาจจะแอ๊บได้ว่าแบบเออเราไปออกกำลังกายมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกข้อหนึ่งที่จะพูดเลยก็คือว่ามันทำครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าอย่างมีหลายเครื่องใช่ไหมคะที่แบบเคยทำอยู่หรือว่าแบบฉีด meso fat เงี้ยอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งมาฉีดอาทิตย์หนึ่งมาฉีดอาทิตย์มาฉีดอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะใช้ปริมาณจำนวน budget ที่มากกว่า แล้วก็เห็นผลน้อยกว่านะคะ อันนี้คือแบบจัดหนึ่งครั้งปั๊บนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปเลยนะคะ มันก็จะเห็นแบบชัดเจนเลย ยิ่งเหมือนคนที่ทำหลายๆจุดพร้อมๆกันอ่ะ มันก็จะแบบชัดมากนะคะ โอ้เสร็จแล้วนะคะเนี่ยนี่ก็แบบเมื่อกี้ก็เล่นโทรศัพท์เพลินเลยนะคะ อันนี้คือทำไปหนึ่ง cycle ละหนึ่ง cycle ก็ สามสิบห้า นาทีนะคะหนึ่ง cycle ก็ตีง่ายๆเหมือนหนึ่งฝ่ามือนะคะ อันนี้ก็คือทำบริเวณด้านข้างของเอวนะคะ ที่บอกว่ามีปัญหามากนะคะ โอเค เดี๋ยวจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะ หลังคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวมานอนทำ Coolsculpt สบายๆกันก่อนนะคะ มีปรึกษาปัญหานะคะ สามารถปรึกษาได้เลยที่ ไลน์ at The Clover Clinic นะคะ รวมไปถึงอยากรู้อะไรนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในวิดีโอได้ง่ายๆนะคะ ที่ YouTube The Clover Clinic ค่ะดูภาพ before after นะคะ ภาพสวยๆเข้ามาใน ไอ จี The Clover Clinic ค่ะ อยากดูโปรโมชั่นนะคะ Facebook The Clover Clinic ค่ะ อย่าลืมนะคะ ไลน์ แอดก็ฝากติดตาม ไลน์ แอดหลายๆครั้งเลยเรามีโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวก็จะออกโปรโมชั่นอื่นๆมากมายเลยนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ